ก็อย่างที่บอกครับผมกากผมก็ยังอยู่ได้เลย <laughs> จริงๆมันไม่ได้มันไม่ใช่เรื่องแค่เรื่องฝีมือหรือเรื่องอะไรว่ามันเก่งไม่เก่งอะไรมันอยู่ที่ ความชอบแล้วก็อีกอย่างก็คือวงการเนี้ยมันไม่ได้มีแค่ มันไม่ไม่ได้มีแค่นี้อ่ะมันมีหลากหลายสายเหมือนกันอ่ะ
เราความท้าทายของเราจริงๆ ก็คือเล่นเกมยังไงให้รู้สึกสนุกในทุกๆวันไม่รู้สึกเบื่อมัน แต่ตอนนี้ยังไม่มีเรื่องเหล่านั้นเกิดขึ้นนะก็ยังรู้สึกกับการ live stream เกมอยู่
Heart is making itself crazy. You need to see the shape I'm in. It's hard for me to get sleep lately. You've got my whole world in a spin. Right from the start, you had a place in my heart. It really made good sense to me. All of my friends, they say I've not been the same. They say I'm gone, I'm lost at sea. You're my only, you're my favorite.
สวัสดีครับผมเทมสรณะขุนพลพิทักษ์นะครับเป็น อ่าหรือว่ารู้จักกันในนามเทมส์เมลโรสก็ได้ครับผมเป็น Cosplayer เป็นฟรีแลนซ์ Cosplayer แล้วก็เป็น Streamer ด้วยครับผม
สวัสดีค่ะ พี่ทอฟฟี่นะคะ จากเพจทอฟฟี่ประตูซ่อมคอมนะคะ ก็วันนี้ก็เป็น ไอ ที Support แล้วก็ผ่านตัวมาเป็น Streamer ค่ะ
ตอนนี้ รับจ้างสารพัดเลย <laughs> จริงๆก็คืออ่าทำทั้งคอสเพลย์รับจ้างมีมีไปแบบว่าเป็น ถ่ายแบบเดินแบบอะไรก็มีแล้วก็มีไปเป็นสตรีมเมอร์ด้วยครับผมเป็นสตรีมเมอร์ด้วย
จริงๆ ตอนนี้ก็ทำหลายอย่างมากเหมือนกัน ก็มีเป็นรีวิว เป็นบล็อกเกอร์นะคะ ก็รีวิวสินค้า ไอ ที หรือว่ารีวิว gadget อะไรต่างๆ รวมไปถึง stream เกมอ่าก็เป็นงานอดิเรก แต่ว่าก็เริ่มกลายเป็น งานหลักแล้ว <laughs> เพราะว่าทำหลายอย่างจนรู้สึกว่า ทั้งเขาเรียกว่าอะไรอะทั้งรีวิวด้วยทั้งเล่นเกมด้วยเราก็รู้สึกว่าทำมันมันทำไปพร้อมๆกันได้อะไรประมาณนี้ค่ะ
จุดเริ่มต้นของผมมันก็ อ่า เป็นคนที่ชอบ ดูการ์ตูนชอบเล่นเกมมาอยู่แล้วนะตั้งแต่เด็กแล้วพอ โตมาได้ไปงานคอสเพลย์งานหนึ่งเพื่อนชวนไปจริงๆเพื่อนไปแบบว่าเพื่อนไปแข่งเนี่ยแหละเราก็เหมือนไปเชียร์เพื่อน แล้วทีเนี้ยตอนเพื่อนกำลังแต่งตัวอยู่อะเราก็เห็นเอ๊ะถุงมือของเพื่อนวางอยู่ถุงมือที่เป็นแบบ ถุงมือคอสเพลย์นะมันจะมี prop มีอะไรติดอยู่ตรงบนมืออะบนถุงมืออะ ก็เลย ขอเพื่อนหน่อยขอใส่หน่อยได้ไหม <laughs> ก็หยิบถุงมือมาใส่ครับผมก็รู้สึกว่าตั้งแต่ตอนนั้นอ่ะเหมือนถูกถุงมือนั้นอ่ะดูดเราไปเลยไปสู่โลกคอสเพลย์ก็คือตั้งแต่นั้นก็คือแบบเอ้ยมันใส่แล้วมันเท่มันรู้สึกว่าไม่สามารถใส่ได้ในชีวิตปกติประจำวัน คิดว่า อยากจะใส่ถุงมืออย่างเงี้ยอีกบ่อยๆอยากจะเท่อย่างนี้บ่อยๆ ก็เลยนั่นแหละครับเป็นจุดเริ่มต้นทำให้แบบว่างานต่อๆไปเพื่อนก็เหมือนชวนไปงานคอสเพลย์ชวนไปคอสเพลย์บ่อยๆจากเริ่มจากงานนั้นแหละ
จุดเริ่มต้นนะคะก็มาจากการ entertain เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ในมหาลัยกับกิจกรรมพวก รับน้องหรือว่าไบเนียงานปาร์ตี้อะไรต่างๆ หรือกิจกรรมของมหาลัยแล้วก็ค่อนข้างจะคอสเพย์แต่ว่าก็ไม่ได้ถึงเลเวลนี้นะฮะจากนั้นมาเนี่ยพอเราเรียนจบมาเราก็ไปทำงานอยู่ก็งานปีใหม่ก็ entertain อะไรอย่างนี้ไปเรื่อยๆ จนมาถึงเริ่มทำเพจ Toffee เป็นตัวซ้ำคอมเนี่ยก็มีตากล้องนะฮะช่างกล้องของนิตยสารชื่อดังแห่งหนึ่งเขาก็ชวนไปถ่ายแบบแนวคอสเพย์ชุดนักเรียนญี่ปุ่นนะฮะเขาก็ พอเราลองไปถ่ายเนี่ยปรากฏว่าภาพที่ปล่อยออกไปมันก็เป็นไวรัลในช่วงนั้นคนก็เฮ้ยสนใจว่าเอ๊ะอีคนนี้มันเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยมาแล้วเราก็เอาชุดนั้นเนี่ยมาเป็น character ของเราในเพจ Toffee เป็นตัวส้มคอมแล้วก็หลังจากนั้นมามันก็ เป็นไปตามปัจจุบัน <laughs> คือเราก็ยังทำเป็นประจำสม่ำเสมอมันก็เลยทำให้เรา สามารถมีชุดไปเรื่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆตามกระแสหรือว่าความนิยมในตอนนั้นค่ะ
จริงๆไม่อยากบอกว่าตัวเองเป็นมืออาชีพเท่าไหร่ <laughs> ยังยังรู้สึกไม่ จริงๆการคอสเพลย์เนี่ย ถามว่ามันเป็นเป็นอาชีพได้ไหมผมก็ยังไม่ไม่กล้าพูดได้เต็มปากว่าแบบคอสเพลย์มันคืออาชีพคอสเพลย์แต่ว่า มันเรียกว่าเป็นงานอดิเรกที่สร้างรายได้แล้วกันครับผมงานอดิเรกที่สามารถสร้างรายได้ให้เราได้ ซึ่งการสร้างรายได้จากการคอสเพลย์เนี่ยมันก็มีหลายสาย แบ่งแยกออกเป็นทั้งแบบว่าสายที่เขาทำ prop สายที่เขาทำชุดสายที่เซตวิกสายที่รับแต่งหน้าสายที่เป็นช่างภาพสายที่เป็นช่าง retouch มันมีหลายรูปแบบมากแต่ว่าไอการที่เป็นแบบว่าสายที่เป็นคอสเพลย์โดยตรงแล้วทำผลงานถ่ายรูปคอสเพลย์ออกมาให้ เอามาขายตามแพลตฟอร์มต่างๆเนี่ย มันก็จะเป็นสายที่คล้ายๆกับ คล้ายๆกับ การวาด fan art หรือว่า วาดโดจินอะไรอย่างนั้นอ่ะมันก็จะออกเทาๆนิดนึงมันเหมือนแบบยังไม่ถูกลิขสิทธิ์เต็มตัวก็เลยแบบว่าไม่อยากเรียกว่ามันเป็นอาชีพเท่าไหร่อะไรอย่างนี้ครับผมแต่ถามว่าแบบนั้นอ่ะสายนั้นอ่ะเขาทำอะไรบ้างก็คือ สามารถเขาก็สามารถสร้างผลงานโดยการแต่งคอสเพลย์แล้วก็ถ่ายรูปออกมา เอามาขายตามงานต่างๆได้หรือว่าตามแพลตฟอร์มต่างๆได้ขายให้กับคนที่ ชื่นชอบในตัวละครตัวนั้นรักในด้อมนั้นๆอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเป็นแบบอารมณ์เหมือน fan art นั่นแหละครับ ก็ สามารถสร้างรายได้จากตรงนั้นได้แล้วก็ ถ้าผลงานเราดีเข้าตาอะไรอย่างเงี้ยบางบริษัทเขาเห็นเขาก็อาจจะแบบว่า จ้างเราไปเป็น cosplayer แบบคล้ายๆเป็น Official Cosplayer ไอ้อย่างนั้นน่ะก็คือจะไม่เทาละอย่างนั้นก็คือแบบว่าเป็น Official เลยเป็นคอสเพลย์ที่ถูกต้องละอะไรประมาณนั้นมันก็จะ มันก็สามารถเรียกได้ว่าเป็นอาชีพคอสเพลย์ได้ถ้าเป็นอย่างนั้นนะโอเคแล้วก็มี ถ้า เราดังหน่อยเป็นที่รู้จักมากหน่อย ก็จะมีงานที่เขาสามารถเชิญเราไปเป็น guest เป็นแขกรับเชิญไปเรียกแบบว่าเป็นสีสันให้งานอะไรอย่างนี้ได้ครับผมงานทั้งงานไทยงานต่างประเทศต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นแบบว่าเป็นรูปแบบของเป็นแขกรับเชิญให้งาน อันนั้นก็สามารถสร้างรายได้จากตรงนั้นได้เหมือนกันครับผม
การที่จะเป็น Cosplayer มืออาชีพ อันนี้ก็ไม่กล้ามั่นใจ ไม่กล้าเรียกตัวเองว่ามืออาชีพนะเรียกว่าเป็นคนที่แต่งอยู่สม่ำเสมอแล้วกันนะคะก็ ทำเป็นประจำอย่าเพิ่งเบื่อกับมัน แล้วก็อินกับสิ่งที่เราแต่งอย่าเขินอายค่ะ แล้วก็ต้องมีเขาเรียกว่ามีความมั่นใจ เราไม่ต้องเราไม่ต้องสนหรอกว่าเอ๊ะคนข้างนอกเนี่ยเขาจะมองยังไง เราแค่สนใจว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยเรามั่นใจกับสิ่งที่เราทำไหมนะคะอย่างพี่เนี่ยเรามั่นใจแหละว่าเวลาเดินแต่งอย่างเงี้ยเดินไปตลาดหรือว่าเดินไปไหนก็ต้องมีคนมองหรือว่าต้องมีคนเหมือนแบบงุบงิบงุบงิบแต่ว่าเราอย่าเพิ่งไปสนใจตรงนั้น เราแค่ทำสิ่งที่เราอยากทำให้เต็มที่ก่อน แล้วก็สิ่งที่เราทำเนี่ยมันไม่ไปเดือดร้อนใคร เราก็เริ่มทำตรงนี้ได้ เดี๋ยวเราแต่งไปเรื่อยๆเนี่ย หรือว่าทำอย่างสม่ำเสมอเนี่ยมันก็จะกลายเป็นมืออาชีพเอง อันนี้เนี่ยเราก็ไม่กล้าบอกหรอกว่าเราเป็นมืออาชีพไหมเราต้องให้ คนอื่นเขาบอก
จุดเริ่มต้นผมเข้า พร้อมๆกับโควิด <laughs> พร้อมๆกับช่วงนั้นเพราะว่า อย่างที่บอกว่าพอโควิดเข้ามาเนี่ย งาน Physical Event เนี่ยมันก็ ยกเลิกไปหลายงานหายไปหลายงานทั้งงานที่ผมดีลไว้ตั้งแต่ว่าผมจะต้องไปประเทศนู้นประเทศนี้ cancel ไปหมดเลย ผมก็เลยต้องหาลู่ทางว่าแบบแล้วจะทำยังไงอ่ะถ้า cancel อย่างนี้งานคอสเพลย์มันก็แบบเป็น Physical Event ไปหาเจอใครก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยคิดว่าถ้างั้นเราคอสเพลย์อยู่กับบ้านได้ไหม แล้วถ้าคอสเพลย์อยู่กับบ้านเฉยๆมันจะมันจะไปได้อะไรล่ะเราก็ต้องคอสเพลย์แบบคอสเพลย์ไปเล่นเกมไปด้วยสิ อะไรประมาณนั้น ก็เลยแบบว่าเริ่มต้นจากตรงนั้นเลยครับก็เลยหาหนทางว่าเออถ้าเราจะ stream เกมให้คนดูให้คนเห็นแล้วคอสเพลย์ไปด้วยเดี๋ยวมันน่าจะสนุกนะมันน่าจะเข้ากับเราดีอะไรอย่างนี้ครับ
พื้นฐานแล้วนะคะพี่ทอฟฟี่เป็นคนติดเกมอยู่แล้ว แล้วเราก็ทำงานเกี่ยวกับ ไอ ที Support ก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนที่จะมาเป็น อินฟลูเอนเซอร์แบบเต็มตัวอย่างเงี้ยพี่ทอฟฟี่ก็ทำงานประจำเป็น ไอ ที Support แล้วก็พอเราหลังเลิกงานหลังพอหลังเลิกงานเนี่ยเราก็ไป เล่นเกมปกติแบบเพื่อผ่อนคลาย แต่ว่า พอมันเป็นในรูปแบบเพจเนี่ยเพจมันมีฟีเจอร์ให้ไลฟ์ Facebook เราก็เลยรู้สึกว่าอยากจะไลฟ์แล้วหาคนมาอยู่เป็นเพื่อน จริงๆเราไม่ได้อยากจะ มีคนดูเยอะเราแค่เออมีคนมานั่งคุยกับเราเป็นเพื่อนหน่อยระหว่างเราเล่นเกมอะไรแบบนี้มากกว่าเหมือน หาคนมาเกาะเบาะว่าเอ้ยต้องไปทางนี้นะต้องไปทางนั้นนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะไม่ได้เป็นคนที่เล่นเก่งเป็นคนที่เล่นเด๋อจนแบบว่าเออให้เพื่อนเนี่ยเข้ามาช่วยมันก็กลายเป็นว่าพอทำไปทุกๆวันเราก็เริ่มมี community ของเราขึ้นมา ก็คนก็จะไม่ได้ดูว่าเราเล่นเกมอะไรแล้วคนจะมาดูว่าเราอะ พูดเรื่องอะไรเพราะว่าในแต่ละครั้งที่ live stream เกมเนี่ยเราก็จะพูดไปเรื่อยไปเอยหรือว่านินทาหรือว่าเมาท์มอยดาราหรือว่า ข่าวอะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยด้วยคนก็จะเข้ามานั่งฟังแล้วก็เกมเนี่ยเหมือนแบบ แค่เป็น background ข้างหลังไว้เฉยๆ
อืมผมมองว่า คอสเพย์มันก็เหมือนเป็นสีสันให้กับวงการเกมนะ แล้วก็ เหมือน ช่วยโปรโมทได้ด้วยนะ เพราะการเป็นเป็นคอสเพย์ในบางที ถ้าเราแบบว่า คอสเพย์ตามตัวละครในเกมอะไรเงี้ยเกมก็อาจจะเป็นที่รู้จักให้คนรู้จักเห็นแล้วแบบสนใจน่าสนใจมากขึ้น เรียกว่าเป็นสีสันเป็นอะไรที่มันเหมือน ขาดกันไม่ได้อย่างนั้นดีกว่าผมผมคิดว่าอย่างนั้นนะ
คอสเพลย์สำคัญมากไหมในวงการเกมสำหรับพี่ทอฟฟี่มองว่าสำคัญมากๆเพราะว่าการที่ จะมีใครอินตัวละครในเกมมากไปกว่าคอสเพลเยอร์ เพราะว่าเขาสามารถที่จะดึงจุดเด่นของเกมเหล่านั้นเนี่ยให้มาอยู่ในชีวิตจริงหรือว่าจับต้องได้อ่าอย่างน้อยเนี่ยเราก็ช่วยสร้างบรรยากาศหรือว่าตามตามงานต่างๆเนี่ยเขาก็สามารถที่จะ entertain หรือว่าให้คนเนี่ยสามารถไปถ่ายรูปหรือสนใจบูธนั้นๆได้ อ่าไม่อันนี้คือไม่นับเรื่องถ่ายรูปเล่นนะอันนี้เรามองมองว่าเขาสามารถที่จะอ่ะ เป็นส่วนหนึ่งของวงการเกมได้ในการ present ตัวเกมนั้นๆค่ะ
ตอนแรกเนี่ยผม เป็นคนที่ low เทคโนโลยีมากแบบว่า อ่าเรื่องเทคโนโลยีนี่คือศูนย์เลยก็ต้องมาศึกษาเรื่องพวกนี้ใหม่ พยายามแบบว่าดูว่าเวลา stream เขาใช้อุปกรณ์อะไรบ้างต้องใช้มีมอนิเตอร์กี่ตัวมีอะไรอย่างเงี้ยมีแบบว่า การ์ด capture มีใช้สายอะไรเสียบอะไรยังไงบ้าง setting อะไรยังไงบ้างนี่ก็ท้าทายแล้วหนึ่ง พอหลังจากได้ stream แล้ว เราก็เป็นคนที่พูดน้อย พูดไม่ค่อยเก่งครับผมแต่รักหมดใจพูดไม่ค่อยเก่งอีกหนึ่งแต่เราก็ต้องฝึก <laughs> เราก็ต้องฝึกพูดฝึกพูดให้มากขึ้นฝึกว่า entertain คนดูเยอะขึ้นอะไรอย่างนี้ครับผมจากพูดไม่ค่อยเก่งเนี่ยเราก็มันก็เป็นความท้าทายว่า เราทำยังไงวะเพราะเราเป็นคน introvert อย่างเงี้ย ต้องมาฝึกพูดต่อหน้าคนดูต่อหน้าคนดูเยอะๆเนี่ยมันจะต้องทำยังไง ก็นั่นแหละครับท้าทายมากจนตอนนี้ก็ก็ยังพูดไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่แล้วก็ แล้วก็อ่าอีกเรื่องหนึ่ง ก็เป็นเรื่องฝีมือในการเล่นเกมเนี่ยแหละ เพราะว่า ผมเล่นเกมเอาจริงๆก็เล่นเกมไม่ค่อยเก่งอีก นั่นแหละครับ คือทุกอย่างอ่ะที่ผมขาดอ่ะคือ Streamer คนต้องมีหมดเลย ผมก็เลยไม่มีเลยเนี่ยแหละมันคือความท้าทายเนี่ยก็ต้องมาฝึกอีกฝึกฝีมือทักษะในการเล่นเกม เพราะไม่งั้นเวลาเราเล่นกับคนอื่นเนี่ย ถ้าแบบเราถ้าแบบถ้าเราเล่นกากเล่นไม่ดีเนี่ย มันก็ทำให้เขาไม่สนุกเขาหมดสนุกได้อะไรอย่างนี้ ผมก็ต้องเล่นให้มันเก่งขึ้นอะไรอย่างนี้ครับผม ซึ่ง ตอนนี้ก็ยังไม่เก่ง <laughs> แต่ก็จะพยายามต่อไปครับผม
ประสบการณ์ความท้าทายในการเป็น Streamer เนี่ยมันขึ้นอยู่กับ ความ สม่ำเสมออีกนั่นแหละ เพราะว่าเราจะต้องทำด้วยความที่เรารู้สึกอยากทำจริงๆ ไม่ใช่ทำเพื่อหวังรายได้ หวังจะมีชื่อเสียง หรือว่าหวังเพื่อมีสปอนเซอร์มาลง ถ้าเกิดว่าเราหวังไปแล้ว ถ้าเกิดวันหนึ่งเราไม่มีคนดูขึ้นมา เราไม่ได้เริ่มจากความชอบของเราเอง เราแค่อยากจะมีเป็นคนมีชื่อเสียง มีผู้ติดตามเยอะ แต่ว่าจริงๆแล้วเราสามารถเราไม่สามารถไปถึงตรงนั้นได้มันทำให้เราเกิดท้อหรือว่าอาจจะเลิกไลฟ์ไปเลยก็ได้ อันนี้มันก็คือความท้าทายอย่างหนึ่งแต่เราอะเราความท้าทายของเราจริงๆ ก็คือเล่นเกมยังไงให้รู้สึกสนุกในทุกๆวันไม่รู้สึกเบื่อมัน แต่ตอนนี้ยังไม่มีเรื่องเหล่านั้นเกิดขึ้นนะก็ยังรู้สึกกับการ live stream เกมอยู่
ก็อย่างที่บอกครับ ผมกากผมก็ยังอยู่ได้เลย <laughs> จริงๆมันไม่ได้มันไม่ใช่เรื่องแค่เรื่องฝีมือหรือเรื่องอะไรว่ามันเก่งไม่เก่งอะไร มันอยู่ที่ ความชอบแล้วก็อีกอย่างก็คือวงการเนี้ยมันไม่ได้มีแค่ มันไม่ไม่ได้มีแค่นี้อ่ะมันมีหลากหลายสายเหมือนกันอ่ะมันมีต้องใช้ทักษะหลายอย่างเหมือนกัน บางอย่างเราไม่จำเป็นต้องเล่นเกมเก่งก็ได้ มันก็สามารถอยู่ในวงการนี้ได้ บางอย่างเราไม่จำเป็นต้องอินมากก็ได้ มันมีสายอื่นที่มันแบบ พัฒนาเกมแบบอย่างอื่นอะไรเงี้ยมันมีรูปแบบอื่นก็ได้ เราสามารถอยู่ อยู่สายนี้ได้หมดครับ เพราะฉะนั้น ไม่ต้องคิดเลยว่า ว่าเล่นเกมไม่เก่งหรือว่าไม่อินเท่าไหร่ ลองดูมันต้องลองก่อนมันต้องฝึกฝนมันต้องลองเถอะอ่า มันต้องลองดูกับมันอะ
ทำได้ค่ะ เพราะว่า ในวงงานในวงการเกมเนี่ยไม่ได้มีแค่การ stream เกมหรือต้องเล่นเกมอย่างเดียว มันก็จะมีเรื่องของ Marketing พี อาร์ โปรโมทหรือว่าการตลาดอะไรต่างๆ ซึ่งเราก็สามารถเป็นส่วนหนึ่งของวงการเกมได้ ขึ้นอยู่กับว่าเราอินในส่วนไหน หรือว่าถนัดในด้านไหน เราสามารถที่จะหาตำแหน่งที่เหมาะสมกับตัวเราเองได้ ไม่จำเป็นว่าต้องเล่นเกมเสมอไป แต่ว่าเราก็ต้องควรรู้เรื่องเกมไว้บ้าง เพื่อจะได้คุยกับคนในวงการเขารู้เรื่อง
โอ้โหผมมองว่า น่าจะเติบโต เยอะมากเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันมี อย่างเด็กรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้ก็โตโตมากับเกมโตมากับแท็บเล็ตมือถือทั้งนั้นเลยอ่ะก็น่าจะแบบว่าเติบโต ไปพร้อมๆกับเด็กรุ่นใหม่เลยแหละแล้วก็ เดี๋ยวนี้มันมีแบบว่ามีทั้ง pay to earn เล่นแล้วได้เงินก็มีนะ มีทั้งแบบว่า อ่า มหาลัย ต่างๆก็เปิดหลักสูตรเกี่ยวกับ เกี่ยวกับเกมเกี่ยวกับการพัฒนาเกมหรืออะไรอย่างนี้ขึ้นมาเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นผมคิดว่า มันน่าจะเติบโตไป ได้เยอะมากๆ แล้ว cosplayer คอสเพย์ก็เหมือนกัน ตอนนี้คอสเพย์ก็เติบโตกันเหมือนกันครับ ถ้าคอสเพย์เติบโตเกมก็เติบโตไปด้วยกันผมว่านะ
จากที่อยู่ในสายงานเกมมานานนะคะวงการเกมค่อนข้างเติบโตขึ้นเรื่อยๆมากๆถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้แบบพุ่งทะยานแต่ว่ามันแนวโน้มเป็นกราฟพุ่งขึ้นไปเรื่อยๆเลยแหละเพราะว่าหลายๆเกมเนี่ยเขาก็หลายๆค่ายเกมด้วยเขาพยายามจะผลักดันเกมของตัวเองเนี่ยให้สามารถที่จะแข่งขันหรือเข้าสู่ อีสปอร์ต ได้ มันก็เกิดสมาคมจะเรียกว่าสมาคมเอ้ยสังกัดอ่าก็เลยเกิดสังกัดขึ้นมากมายที่จะส่งทีมของตัวเองเนี่ยเข้าแข่งขันตามลีกต่างๆเพื่อที่จะให้ทีมของตัวเองหรือสังกัด เพื่อที่จะให้สังกัดของตัวเองเนี่ยมีชื่อเสียงหรือว่ามีชื่ออยู่ใน list ทีมสังกัดที่โดดเด่น อ่าอันนี้มันก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งทำให้คนเนี่ย มีไปติดตามสังกัดนั้นๆหลายๆสังกัดเลยอะไรอย่างงี้ค่ะ
ก็ อยากบอกน้องๆว่า ให้ลองทำเลยครับลองทำลองทดลองเลยหาเจอเร็วยิ่งเร็วเท่าไหร่ยิ่งดีเพราะว่าถ้าเจอเร็วเราก็จะได้เจอโอกาสที่มากขึ้นบางที อย่างผมยังเสียดายเลยว่าถ้าผมได้มา stream เกมเร็วกว่านี้ผมอาจจะ อาจจะได้ อะไรที่มันเยอะกว่านี้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ย มันก็นั่นแหละครับ ทดลองดูเลยถ้าเจอที่มันคลิกปุ๊บเราก็จะได้ไปได้เร็วขึ้นครับผมถ้าไม่ใช่เราก็หาใหม่มันไม่ได้ยากอะไร
สำหรับน้องๆที่ยังไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยอยากจะทำอะไรแต่ว่าถ้าเกิดว่าอันนี้พี่ขอพูดในมุมมองที่อยากจะ live stream เกมหรือว่าอยากเปิดเพจหรือว่าเปิดช่อง YouTube หรืออะไรต่างๆเนี่ย คำแนะนำของพี่นะคะถ้าเกิดว่าเรามีความรู้สึกอยากแล้วพี่อยากให้เริ่มทำเลยอย่างน้อยเริ่มกดสร้างเพจเลยก็ยังดีเพราะว่าถ้าเราเกิดเราอยากเฉยๆแต่เราไม่เริ่มลงมือทำเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะไม่เกิดขึ้น เวลาพี่เชียร์หลายๆช่องที่เกิดใหม่ในช่วงนี้ก็เขาก็เคยมาปรึกษาพี่เหมือนกันว่าอยากจะ stream เกมไม่ทำยังไงพี่ก็จะบอกเสมอว่าสร้างเลยแล้วก็ stream เลยเราไม่ต้องสนหรอกว่าคนจะดูเยอะดูน้อยแค่ให้เราเริ่มไว้ก่อนหลังจากนั้นเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับความสม่ำเสมอแล้วก็ความตั้งใจไม่ต้องห่วงว่าเอ้ยพูดไม่เก่งอ่ะจะ stream ได้ไหมหน้าฉันไม่น่ารักหน้าตาฉันไม่ดีฉันจะ stream ได้ไหมของพวกนี้เราอย่าไปจำกัดตัวเองค่ะเราต้องลองทำดูก่อนแล้วก็สไตล์ของตัวเราเองเนี่ยก็ไม่ต้องไปเครียดว่าเอ้ยอยากจะเป็นเหมือนคนนั้นคนนี้ในเรื่องของสไตล์เนี่ยไม่ต้องห่วงถ้าเกิดเราทำ live stream ทุกวันเราจะมีสไตล์ของเราเอง ไม่ต้องห่วงว่าเอ้ยจะโดนหาว่าไปก๊อปช่องนั้นสไตล์เหมือนช่องนี้เราแค่อย่าเพิ่งเลิกทำในช่วงที่เรารู้สึกว่ามันท้อแค่นั้นเองค่ะ
ก็ฝากผลงานของผมด้วยครับ Thames Melrose ครับผมมีทั้งในเพจ Thames Melrose เลยมีทั้ง คอสเพลย์ก็จะมีคอสเพลย์มาให้ดูหลายๆ ประมาณเดือนหนึงก็มีหลายรูปอยู่เหมือนกัน มีหลายหลายเซตหลายรูปอยู่ แล้วก็มี stream เกมเนี่ยมีทุกวันแทบทุกวันเลยดีกว่า แทบทุกวันเลย ก็ เล่นไม่เก่งเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าอ้อนเก่งมากครับผมเล่น <laughs> เล่นไม่เก่งแต่อ้อนเก่งมาก ครับผมแล้วก็ นั่นแหละครับฝากเพจ Thames Melrose ด้วยแล้วกันครับผม
ค่ะสำหรับใครที่เพิ่งรู้จักพี่ทอฟฟี่นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพจทอฟฟี่ตุดส้มคอมแล้วก็channel ตุดส้มคอมด้วยนะคะ ก็หรือถ้าเกิดว่าแบบพี่ขายของขายปลั๊กไฟอะไรอย่างเงี้ยก็อุดหนุนได้นะคะ เร็วๆนี้จะมีปลั๊กไฟขายค่ะ ก็ฝากไว้หน่อยนะคะ ประชาสัมพันธ์นิดนึงสำหรับน้องๆที่อยากจะทำงานในวงการเกมนะคะ ก็สามารถติดตามได้ที่ Garena Academy ค่ะ หรือถ้าเกิดว่าอยากจะติดตามข่าวสารอื่นๆ จากทาง Garena ก็สามารถติดตามได้ที่ Garena Thailand หรือว่า Sea Thailand ค่ะ